ครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไทยผู้ที่สนใจในการปลูกอินทผลัมทุกท่านนะครับผมรองศาสตราจารย์ดอกเตอรทัศน์ธรรมพิลาแดงครับผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมเกษตรรักดินอินทผลัมประเทศไทย นะครับวันนี้ ขอคุยเรื่องของ ต้นตัวผู้หรือว่าเกสรตัวผู้ นะครับขอเจาะลึกลงสักนิดนึงนะครับ ให้ความสำคัญกับ เรื่องของต้นตัวผู้ หลายๆท่านปลูกอินทผลัมนะครับต้องการเฉพาะเพศเมียเยอะๆนะก็ไม่ได้ให้ความสำคัญของเพศผู้ อันที่จริงแล้วนะครับอินทผลัม สำหรับประสบการณ์ที่ เราได้ทำแปลงมาและเราได้ส่งเสริมมานะครับปรากฏว่า เพศผู้มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดเลย สำหรับการที่จะให้อินทผลัมนั้นได้ผลผลิตดี นะครับเราจะให้ความสำคัญเพศผู้ เยอะ มากๆนะครับเพศผู้ของอินทผลัมนะครับ ลักษณะดอกก็จะเป็น อ้วนๆอย่างนี้นะฮะเหมือนกับการพนมมือ นะฮะจะเห็นเหมือนกับการพนมมือนะครับ เนี่ยฮะนี่คือดอกของเพศผู้ นะครับตั้งแต่วันที่ แทงช่อดอกนะครับยันไปถึงวันบานเนี่ยจะใช้ระยะเวลาเท่าที่เราทำงานวิจัยจดตัวเลขทางสถิติไว้นะครับก็อยู่ที่ ประมาณสิบ ห้าวันนะครับก็คือครึ่งเดือนพอดีเขาก็จะแตกออกมานะครับพอแตกออกมาปุ๊บลักษณะดอกก็จะเป็นคล้ายๆกับ หางกระรอกนะครับก็จะเป็นทรงพุ่ม เนาะ ก็จะให้ละอองเกสร เพื่อที่จะเอา ละอองเกสรนั้นไปผสมกับตัวของเพศเมีย ดอกตัวผู้หนึ่งดอก นะครับ เราทำตัวเลขทางสถิตินะครับก็ ให้น้ำหนักของ จำนวนของ เกสรนะครับอยู่ที่ประมาณ เก้ากรัมสิบกรัม ประมาณนั้นต่อหนึ่งช่อดอก นะก็ไม่ได้เยอะ นะครับ ก็ไม่ได้เยอะ แต่ต้นหนึ่งนะครับให้สามารถให้ได้ก็ประมาณ เจ็ดแปด ช่อดอกอย่างเยอะนะครับก็ประมาณนั้น สำหรับอินทผลัมเพศผู้ นะครับ แล้วในการที่เราจะ นำเอาอินทผลัมตัวของเกสรเพศผู้เนี้ยไปผสมเกสร สำหรับเพศเมียนะครับ ปริมาณในการผสมแต่ละครั้งก็จะใช้ก็จะใช้อยู่ที่ ประมาณ เจ็ดแปด กรัมต่อการผสมหนึ่งครั้ง ทีนี้ในการผสม ครั้งเดียวไม่สามารถที่จะ ทำให้อินทผลัมนั้นเกิดความสมบูรณ์ได้ สำหรับตัวของการผสมเกสรของของเพศเมียนะครับเราต้องผสมซ้ำ สองถึงสาม ครั้งนั่นคือแสดงว่าในการผสมอินทผลัม นะถ้าเราเปรียบเทียบกันเป็น ดอกต่อดอกนะครับ ก็จะใช้ดอกตัวผู้ประมาณ สองถึงสาม ดอกต่อตัวเมียหนึ่งช่อดอกนะครับเพราะว่าต้องมีการผสม ซ้ำนะครับทีนี้ ถ้าเกษตรกรเรามีต้นตัวผู้ไม่เพียงพอ นะปัญหาหลัก ปัญหาหลักของเกษตรกรเราเลยตอนนี้ก็คือเกสรตัวผู้ไม่เพียงพอ ทำให้การผสมเกสรนั้นเป็นไปโดยไม่สมบูรณ์ นะครับ ทำให้ผลผลิตออกมานั้น ไม่มีคุณภาพ หรือ ผลร่วงได้ นะครับนั่นก็คือการผสมเกสรของตัวผู้แล้ว ไม่สมบูรณ์ การที่ หลายๆท่านนะครับใน ในได้หลายที่บอกว่าปลูกต้นตัวเมียเยอะๆแล้วจะได้ผลผลิตเยอะ แน่นอนครับต้นตัวเมียเยอะต้องได้ผลผลิตเยอะแน่นอนแต่ ต้นตัวผู้ก็ต้องเยอะด้วย มีบางท่านแนะนำบอกว่า ตัวผู้ไม่ต้องไปปลูกหรอก ซื้อเอานะ เกสรตัวผู้นะครับที่ผมเช็คตลาดอยู่ราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทต่อกิโล นะครับ แล้วถ้าสมมติว่าท่านปลูกเฉพาะต้นตัวเมีย ท่านต้องใช้กี่กิโลเพราะว่าการผสมแต่ละครั้ง ในหนึ่งช่อดอกใช้ประมาณ เอ่อ แปดกรัมเก้ากรัมต่อครั้งนะครับก็คูณสามเข้าไปท่านต้องใช้กี่กิโล ตรงนั้นแล้วท่านต้องซื้อทุกปี นะครับ แล้วต้นหนึ่งของเพศเมียท่านให้กี่ช่อดอก นั่นคือสำคัญที่สุดนะครับถ้าเรามีต้นตัวผู้เอง เราสามารถผลิตเกสรได้เอง ก็จะทำให้ท่านประหยัดลงแล้วก็มีกำไรเพิ่มขึ้น นะครับนี่คืออินทผลัมเพศผู้ความสำคัญของอินทผลัมเพศผู้ นะครับ มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับ อินทผลัมนะครับจะได้คุณภาพดี อย่าลืมนะครับ เราต้อง ให้มันสมบูรณ์ ทั้งเพศผู้และเพศเมีย จะได้คุณภาพที่ดีครับ